มาขึ้นรถไหนครับขับจอรถขับรปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยแล้วคุหมอไปไหนครับไปรถเลยครับจะเย็นครับะเย็นครับะเย็นครับ

เดี๋ยวไปคน Ao vòng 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 คนใหม่เมต้องเอาใหม่หมดเปยนูคนใหม่ดูคนแบบนี้เด้อทนี่เ้อต้องบวบวเออได้บวดแ้วกซื้อด้วยนะเอถ้าไม่ถ้าไม่ซึกนี่อันนี้มาอยู่ด้วยนะ